ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
อยากเห็นคอนเทนต์ไปบ้านพี่จุ๋มจัง
อะไรนะ อะไร จะมองแค่ทำไม
เอาไหม หนูอะช่วงเนี้ยหนูเป็นปัญหาการนอนหนูพูดจริงหนูนอนหลับๆตื่นๆทุกวัน หนูมีปัญหาจริง อยากเห็นคลิปน้องบ้างขออนุญาตแม่ถ่ายมาให้ชมบ้างต้องถามพี่พีทว่าพี่พีทให้ได้ไหมให้ดูได้ไหม เนาะน่ารัก ไปทำเลยแม่เราต้องให้ผู้ชายขอเราแต่งงานก่อนเนาะเราถึงทำลูกได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวทำแล้ว
เราทำแต่รถเบนซ์แม่งพอมาเจอโคโรล่าไอ้
เดี๋ยวพอมีแล้วจริงๆก็เดี๋ยวทำแล้วแช่ตัวอ่อนไว้ก่อนเนาะแล้วก็ขอใช้ชีวิตก่อนสักปีหนึ่ง
วีออสแม่ง คนละรุ่นเลย
ไปทำเล็บค่ะ
จะให้พี่บอลไปไหน ตอนเย็นหรือตอนไหน
ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวอาจจะออกไปข้างนอกหรือเปล่ายังไม่แน่ใจกำลังลังเลอยู่ ไหนๆก็ไหนๆละยืมมา แสกซะหน่อย โมเดลไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะโมเดลไม่สบาย ทำไมขวัญไม่ตื่น แต่ถ้าพี่ไปขวัญจะมาบอกว่าพี่บุ๋มทิ้งขวัญมันไม่ได้นะขวัญ จี มีแต่ volume โอ้ volume 3 อันเลย อุ๊ยเราต้องเริ่มปักหมุดก่อน อ๋อบัตรคือตัวที่หนูปักหมุดไว้นะวันนี้ก็คือซื้อ สีสมมติว่าซื้อสีชมพูก็จะได้สีส้มไปด้วยซื้อสีส้มก็จะได้สีชมพูไปด้วยนะคะถือว่าคุ้มสะบัดเลย โมเดลลูกป๊าป๊าบิวค่ะ ป๊าป๊า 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 นางโผล่มา คุกกี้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 
โอ๊ย
ทำไมอ่ะ แป๊บเดียว เฮ้ยวันนี้น้ำตาไหลข้างนึงตลอดเลย ตกใจ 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 ใจใจ ลองไปในร้านพี่พีน่ารักเนอะ ออกรถรุ่นอะไรเป็นมือสองจ้า เออ รุ่นอะไรวะ เพราะว่าไม่อยากซื้อมือหนึ่งเปลืองตังค์ ฉันมันหนักแบบ ขี้งกอยู่ละ แต่ว่าได้ในราคาดีอะเธอ เราประหยัดไปเป็นล้าน เราก็ต้องปะ เราไม่จำเป็นต้องออกป้ายแดงเพราะเราเคยมีแล้วป้ายแดง มันจะออกรุ่นใหม่มันก็ราคาตกแล้วอะแล้วรออีกต่อไปก็คือรอไม่พอเฮ้ยฝนจะตกไหม โอ้โหแดดขนาดนี้ ไม่น่าตกแล้วละสาว สาวแก้ม โมเดลค่ะโมเดลดูพี่จุ๋มให้หน่อยสิจะให้พี่จุ๋มหนีบผมให้ป้าค่ะ
อะไรนะ
หาพี่จุ๋มให้หน่อยค่ะถ้าเขาไม่ได้กินข้าวเรียกอุ้ยกับตกเก้าอี้ ดูให้หน่อยค่ะ
พี่จุ๋ม ป้าผมเรียก
กินข้าวอยู่หรือเปล่า
ป้าผมเรียก อะไรนะ อะไรนะ
ไม่มีอะไรนะ
พี่จุ๋มบอกว่าไม่มีคนชื่อจุ๋มอยู่ในบ้านนี้
งั้นเอามาดามก็ได้ ไปบอกใหม่
มาดามจุ๋ม ป้าผมเรียก
แต่มาดาม
เรียกไม่เต็มยศหรือเปล่าเลยไม่มา
เรียกไม่เต็มรถ
พี่จุ๋มบอกว่ามาดามจุ๋มหายสับสนไปแล้ว
เดี๋ยวจะไปแจ้งตำรวจ บอกว่าเดี๋ยวไปบอกยายปุนนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวไปบอกยายปุนนะว่าจุ่มดื้อยายปุนยายปุน
ญี่ปุ่นคือใคร
แม่พี่จุ๋มบอกว่าเดี๋ยวฟ้องยายปุนนะ ไปบอกใหม่ ยายปุนบอกให้พูดชื่อ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ สรุปเรื่องนี้เดวเหนื่อยสุด
ยายปูน
เดี๋ยวญี่ปุ่นเดี๋ยวไปฟ้องญี่ปุ่นนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวไปฟ้องญี่ปุ่นนะนี่กำลังโทรหาขวัญว่าเราไปนี่กันไหม
ไปไหน
ประตู
ประตูนะเออเอ้ย
ใช่ น่าสน มันตรงค่ะประตูน้ำ
เอาตรงเหรออุ้ยยายเก่งยายเก่ง
แต่ว่าจะโทรหาขวัญไม่รับเลยตอนเนี้ย
โทรหาเก่งเออเก่ง
ยังไม่ต้องรีบนะยังขวัญยังไม่รับเลย
<coughs> เด็กมันฉลาดเว้ย
แต่เราไปไหม
เออแล้วก็ไปสามคน
เนาะ
ผมเด็ก
ไง
เราไป4 คนสิเดี๋ยวรอขวัญด้วยเดี๋ยวขวัญเครียด
เอาถ้าคุณขวัญไม่ตื่น
มันฉลาด มันบอกพี่จุ๋มเดี๋ยวจะไปฟ้องแม่พี่จุ๋มนะเขาไม่เอ่ยชื่อไม่กล้าเอ่ยชื่อ ตกลงพี่พีทเขานัดกับบิวไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนี่บ่าย
เดี๋ยวตามไปถึงจ้าเลยดีกว่า
3 โมงที่นี่
ใช่ค่ะ
เต้นไง ซ้อมเป็นลีด พี่จะได้ไปทำพี่ไม่ได้ทำผมสีใบค่ะพี่ยังทำไม่ได้ค่ะเพราะว่าร้านไม่เปิดค่ะวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นัดแพ็กเกจเข้ามาคุยดีกว่า ได้จ้า กี่โมงดี บ่ายโมงไหม
มันร้อนนะ กำลังร้อนๆนะ
ไม่ใช่หมายถึงไอ้นี่ แพ็กเกจเนี่ยอีน่าเดี๋ยวจะให้เขาทำกล่องเขาทำหลอดทุกอย่างที่เรามีเดี๋ยวเราเตรียมไว้
อ๋อ เอาที่คุณตื่นนั่นแหละ
เดี๋ยวให้พี่หญิงว่าเตรียมไว้เลยว่ามันมีหลอดอะไรบ้างเช่นพวกนี้เราทำให้มันครอบคลุมไปทีเดียวแต่อย่างอันไหนที่เราผลิตกล่องมาแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ที่เหลือที่ยังไม่มีจะได้จบ
อืม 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 เซรั่มไง เซรั่ม
เออใช่หลอดขวดเซรั่มใหม่อะไรใหม่
กันแดด
พี่จุ๋มน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
พี่พีรู้ยังว่ารู้แล้วจ้ะ แหมฉันตื่นเช้าไม่ได้เลยมันจะเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังซิ
แกนโลกมันเปลี่ยน
พลิกเลยเนาะ
อุ้ยพูดแล้วยังไม่ได้เอาไปกินเลยนะน่ะ
เอาไปสิ
หมดละ
อะไร
คอลลาเจน
โอ้ฉันหมดตั้งหลายวันแล้วเนี่ย
ใช่ไหมคะ
เอาเลยอ่ะ
ทุกคนคือทุกคนกินจริงจังอ่ะเออไม่มันดีจริงๆ
กินต่อเนื่องเลย
ฉันหยุดกินมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วหมดแล้ว
เล็บเลิบผิวพงผิวพรรณมันใสแบบ
แต่ว่าตะกร้าพังไปแล้วนะ
จริงเปล่าผม จ้ะ
จริงค่ะ
ทำไมตะกร้าถึงพัง
พี่ก็ดึงอันนี้ของ ทำไมคุณไม่ก็ทำเนี่ยมันยังของเรามันยังมีอยู่เนี่ย
เนาะ
เออจะได้หมด
อ๋ออันนี้เซ็ตแปลง
พี่น่ะไม่มีปัญหาพี่ดึงของเขาได้แต่ว่าพี่ไม่ดึงนะ
ตอนที่ไม่ถ่ายมาดีมาก
พี่จะรอขายของคุณบุ๋ม
เธอไปซื้อใน Factory ก็ได้ กินได้ยาได้แบบอะไรเธอก็อย่าซีเรียสเธอก็กลืนเอื้อกเข้าไปเลยนึกออกปะ
มันไม่กิน
ดีใจกบตื่นเช้า
มันอยู่ตรงไหนจุ๋ม
ค่ะ
ฉันตื่นทุกวัน
นู่นพี่เก่งเอาไว้ในโต๊ะข้างในค่ะ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวว่างระหว่างรอขวัญเดี๋ยวทำไอ้นี่ก่อน
ตื่นตั้งแต่6:30เอ้ย7 โมง
ใช่ค่ะ
คุณบุ๋มน่ะ
ทำเล่น
ไลน์มาเอากาแฟพี่เพิ่งเอ้า
ผมบอกว่าแกนโลกมันเปลี่ยน
อืม
แกนโลกมันเอียง
ดีแล้วค่ะแบบตื่นไวเพราะเว
ก็เลยทำให้ตื่น
ไม่หนูนอนสลวนมากหนูนอนสลวนมาก2
ลาอยู่นี่มันค่ำไว
วัน 2 วันเนี้ย
ถ้าตื่นมาทำงานเย็นก็หมดเวลาแล้ววันหนึ่งไม่ได้นอน
ทำไมอะจุ๋ม
ใช่
ฮะ
บุ๋มจะทำงานตอนไหนก็ได้
ไม่ได้สิมันคน
ไม่จุ๋ม
คนอื่นทำไม่ได้ไง
อื่นทำไม่ได้ไง
จุ๋มก็ตื่นสายดิจุ๋มก็บอกเจนดิว่าไม่สะดวกตื่นเช้าแล้วต่อไปเนี้ย
ไม่ได้สิ
เราเป็นมาดามนะเราจะมายอมสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างนี้มันไม่ได้
พี่ก็ตื่นสายแล้วก็7 โมงแล้วนะออกจากห้องอาบน้ำเสร็จ
หมดไปเป็นพัน
ใช่ไหมคะจุ๋ม
วันนี้หายเงินหายไปเป็นพัน
ใช่
ฉันใช้เงินสดจนหมดแล้วเหรอ
เงินจะมา
ว่าฉันจะเอาเงินค่าแพ็คให้เธอสักหน่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวรอให้มีเงินสดก่อนนะ
อืม
ฉันไม่ลืมนะแต่ฉันแค่ยังไม่ได้ให้
แจ้งเหตุหรอ
อุ๊ยอะไรหรอเรื่องอะไรหรอจำไม่ได้แล้วอะ
จุ๋มมี พี่จุ๋มมีสามีไหม สามีตีตามีค่ะ
ตลกว่ะโอ้ยวันนี้ไม่ได้คุยกับหมอแล้วอะแต่วันนี้ไม่ได้คุยกับหมอแล้วเราต้องใส่เพชรอีกเหรอ
มีสามีค่ะแต่ยังไม่ตีตาค่ะ
ใส่เถอะ เจอพ้องเพื่อนใส่ไป เราจะหิ้วกระเป๋าอะไรดีเนาะวันนี้ เราต้องใส่เพชรไปเดินประตูน้ำเหรอ
จะไปใส่ทำไมล่ะ
สวยอะ
เดี๋ยวมันไปเกี่ยวไปอะไรคุณบุ๋มมันจะดูดเอา กลับมาเขาใส่ พอไปหาคุณพีทไง <laughs> ใช่ไหมคะคุณชายของมีค่าเราอย่าเอาไป
ทำเหมือนโมเดลป่ะ
ตีตาพี่เก่ง
สามีตีตามพี่จุ๋มกับพี่เก่งเขาแอบรักกันนะ
เฮีย อย่าใส่ไปค่ะ
สรุปอะ
สั่งสีดำสบู่
พอต้องแสดงความยินดีกับเขานะเขาทั้งสองคนน่ะ
เดี๋ยวพ้าผ่าตรงเปี้ยง
ถ้าเกิดพี่จุ๋มกับพี่เก่งตกลงปรงใจกันน่ะหนูจัดงานให้เลยนะ
ตอนนี้ โอ้ยไม่ไหว ไม่เอา
เดี๋ยวจะเอาเงินให้พี่เก่งไปเป็นสินสอดไปขอยายปุณเลยนะ
ไม่เอา ไม่เอาค่ะไปถามพี่เก่งก่อนเดี๋ยวแฟนพี่เก่งตบพี่นะ
เราสองสามคนไหมล่ะ
เออไม่เอาอันนั้นยิ่งไม่เอาเลย
อันตรายเด้ออย่าใส่
ใช่ไหม
ใส่ไปก่อนเผื่อยังไม่ได้ไป ยายขวัญยังไม่ตื่นเลย
2004
สงสารนางเดี๋ยวนางเหงานางเหงามาหลายวันแล้วเมื่อวานนางก็งอแงนะพี่จุ๋ม
สีสันมันไม่ค่อยชัด
นะ
เออ
คุณขวัญรีบตื่นเลยเนี่ยยังเช้าอยู่เลยเนี่ยมันจะได้ไม่ร้อน
เดี๋ยวไม่งั้นจะไปเคาะประตูแล้วบ้านแล้วนะ
อืม ไปกดออดที่บ้านตกใจแล้วนะ
จริงๆว่ายังไงสาว
แล้วคุณขวัญรีบไปแบบไม่อาบน้ำนะ
จริงๆบอกว่ากดดัน
แล้วเขาไม่ว่าไม่ปฏิเสธนะเขาอาจจะไปแบบไม่อาบน้ำนะคุณขวัญนะ
เดี๋ยวจะไปยกกดดันหน้าบ้านไหมล่ะให้มันจบ
เออ เราไปแกล้งเขาปะ ดีไหม
สงสารยายเก่งด้วยนะยายเก่งยังไม่มา
เดี๋ยวอย่าเก่งก็ซวยนะอย่าเก่งก็ต้องรีบอาบน้ำด้วยว่า
เมื่อเช้าผู้ชายนอนอยู่เลยดูดิ น่ารักไหม
อืม อืม
ไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่หัว แล้วพี่จุ๋มก็ กอบอหน้าเหมือนโมเดล น่ารักอะดิ ถ้าเป็นแต่ก่อนก็แบบไม่ตอนนี้ก็น่ารักอะดิเหมือนหลานอะหลานน่ารักจะตาย
อืม
เก๋ไก่เวอร์ เรามีที่ใส่ผมเลยไหมผมแห้งอย่างกระสักกระเบือ มีไหมข้างล่างเรายังเหลือที่ใส่ผมไหม
ไม่มีแล้วไม่ได้ลงมา
สิวแห้งไวใช่สบู่สิวแห้งไวมากใครเอากดตะกร้าได้เลยค่ะ3ก้อนเอาที่รองแก้ว
ของพี่หนูยังมี นี่ไงพี่เป็นสิวอักเสบเนี่ย
5ก้อนเอากระเป๋าอันนี้ไปมันกระเป๋าแบบธรรมดานะแม่นะแต่มันมีกระเป๋าก็เอาไปใส่เครื่องสำอางใส่ของได้ใส่เถอะของแถมอะโอ๊ยของฟรีอะ เอา hairpiece แม่ลีมาใส่ เนี่ยผมมันขึ้นแล้วอะข้างหน้าแล้วหนูก็ต้องเล็มปลายแล้วแต่หนูว่าชอบความยาวตรงนี้ก็ดีนะ เดี๋ยวตัดตรงนี้
ติดโครงหน้าไง
ไม่แล้วหนูว่าจะตัดตรงนี้นิดนึงเวลาแบบเขาจับเส้นอะเส้นหน้า
มันจะสวยใช่ไหมเวลาทำผม
ใช่ตอนนี้เวลาแบบทำงานอะ
แต่มันจะมีปัญหายังเวลาคุณไม่ทำงานไง
ใช้ดีมากจัดมาแล้วแล้วก็ติดกิฟ
แต่ติดกิ๊บเอาได้อืม
แม่รีไปไหนไม่รู้ค่ะสบู่เลิศมากชอบขอบคุณค่ะจริงๆเชื่อเถอะ อยากเห็นคอนเทนต์ไปบ้านพี่จุ๋มจัง
อะไรนะ อะไร จะมองแค่ทำไม
เอาไหม ประเทศลาว
ต้องแบกทีมพี่ไปเนี่ยนะ
โอ้ปักเซลำบากปะวะ
ไม่ลำบากเลยอยู่ตัวเมือง
ปักเซมีที่เที่ยวไหม ปักเซมีที่เที่ยวไหมโอ้ยร้อนเว้ย
มี มีเยอะเยอะ
หรอ
เออแต่
มีอะไรบ้าง
มันจะเป็นรีสอร์ทแล้วก็น้ำตกเงี้ย <laughs> ไม่ เขาฮิตกันตอนนี้คือ สวนกาแฟสด กาแฟสดที่แบบไปนั่งกินแล้วแบบมันจะเห็นวิวทิวทัศน์แบบเยอะใช่ปะ เดี๋ยวนี้ขอ
ปักเซสวย
อืม โอ้โหจะไปยากเลยโรงแรมก็อยู่หน้าบ้านพวกพี่
ทำไมหนูจะนอนบ้านพี่จุ๋ม
ไม่มีที่ให้นอนไง
เป็นไรอ่ะ
บ้านมันห้องเล็กนิดเดียวไง
งั้นไม่ไปก็ได้
<laughs> บ้านมันแคบมันไม่แคบหรอกแต่ว่ามันก็ไม่มันไม่มีแอร์ให้อยู่ไง นอนพัดลมที่นู่นจะนอนพัดลมเอา
ไปซื้อที่ดินบ้านพี่จุ๋ม ดูแก้มบุ๋มพอพี่จุ๋มเอ้าได้เลยแม่เลิศ
มีสัก 2 ล้านบาทก็ได้ที่มาเริ่มเทิมเลยนะ
พี่จุ๋มพูดชัดเหมือนคนไทยไปแล้ว พี่จุ๋มเป็นคนลาวค่ะ พี่จอม จะบอกว่าให้เอาไอ้นี่ลงมาด้วย ที่ใส่ผมโอ๊ยผมฉันช็อต พี่จอม พี่จอมอย่าเพิ่งลงมา เอาที่ใส่ผมลงมาด้วย เฮ้ยผมตรงนี้ช็อตเหรอ โอ๊ย โอ้ my god
จะถูตอนช่างให้เสร็จ
ดูว่า
ทีเดียว
น้ำมันหอย
ก็รีบมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ปิดเลยเดี๋ยวพี่เก่งก็ลนละนี่เออหนูนี่ใส่สีทองดีกว่าเนาะเพราะหนูหิ้วกระโปรงกระเป๋า
อืมใช่
นี่คารินโฟอิง
โอ้สีทองก็ดี
ช่วยเก็บผ้าเช็ด มาเต้นอีกละ
เก่ง
แล้วฉันก็หิ้ว
จะไปไหน โอ้โหไอ้นั่นนั่น เธอรีบมาเลยเธอรีบเออเธอรีบมาเลย เออเออ
ขวัญนอนดึกจริงไหมเนี่ยทุกคน
เอาเหรอ
นี่เป็น Care Bear อเมริกา
เธอพูดเข้าถึง ในความฝันเลยเหรอ เก่งจะได้ไป ฮะ เออไปโอเคอะไรคลิปอะไร
คืออะไรในความฝันวะ
โอเคจ้ะ
ติดไม่ได้มันต้องใหญ่กว่านี้
โอเครีบมาเลยรีบมาเลย จ้า เอาเอา โอเลี้ยง ร้านแป้ง โอเคจ้ะ
ยังไม่ตื่นเนาะ
จ้า จ้า เออ เออรีบมาเลย
เรานี่ก็ชอบไปบิวเขา เขาก็เครียดพอดี
ไอโทรมา ตอนนี้ก็โทรสิจ้ะ
อันนี้คารินคารินจริงนะแม่ไม่ใช่คารินก๊อป ดอกไม้ไม่เข้าเลย
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะเป็นเท่าไหร่คะ ค่ะค่ะ
อันนี้เข้าไหม
ค่ะ
โอ๊ย ไม่ห้อยละ
อยู่ เอาไม่เก็บไปทางนะคะ เอาโทรไปเบอร์เขาได้ไหมคะโทรไปเบอร์เขาได้ไหม ค่ะค่ะ นี่เก่งบอกว่า ฉันจะรีบไปที่นี่ฉันอาบน้ำฉันได้ยินแว่วๆฉันนึกว่าคลิปฉันตื่นแล้วหัวฟูเนี่ยฉันจะมาแล้ว <laughs> ฉันไม่ว่างนะช่วงบ่ายพี่ว่าจะไปไหนเอ้าก็ฉันจะไปนี่ไง
ไปไหน ประตูน้ำ
ประตูน้ำ <laughs> เออเขาดูอยู่
ได้ยินเหรอ เก่งคะ
ค่ะ
ฝนจะมาเหรอ
เสื้อในรถ
ฮะ ไลฟ์อยู่จ้า
ฝนจะมาว่ะ
แล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวเขา แอน เอาเสื้อในรถ เออ อยู่ไหนเล่าของบน โอ้ยกินข้าวผัดกระดำนะเพราะวันนี้
ขวัญก็คือยังไม่รับไม่ทักทาย ไม่ตื่นเหรอ
เราเอาอย่างนี้ก็ได้พี่กิ่งมาแล้วก็ขับรถไปหาขวัญ
อ้าวรถใครมาจอดนั้นน่ะ
จริงๆ เพื่อนแม่พี่แพทปะ จุ่มไปดูหน่อยน่าจะใช่พี่แพท
ไม่ใช่
ก็แม่บอกว่าพี่แพทมา
พี่แพทก็ต้องรถสีนี่ป่ะ
รถแมวเหรอ
อืม
เขาเอาคันอื่นมาเปล่า
อันนี้รถเบนซ์น่าจะเป็นอีกคนหนึ่ง
หรอ
แอนไปละ
ช่วยเก็บผ้าเช็ด
โอ้โหไหลไม่หยุดเลย
มีรูปให้ดูไหม ปักเซ
หืม
ลาวใต้อ่ะปักเซ
ไปดูดิ เดี๋ยวนี้มีโรงแรมใหม่สวยมาก
ปากเซ วันนี้ทานข้าวกับอะไรคะพี่จุ๋มทำให้เหรอยังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะ
ใครมาอีกอ่ะ
พี่จุ๋มไม่สนใจหนูเลยค่ะ